เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง พระประธานวัดบุญยืน อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือพระพุทธรูป มรดกล้ำค่าของเมืองไทยเล่ม2จัดทำโดยอาจารย์ทศพล จังพานิชกุล ช่างภาพและนักเขียนรางวัลพระราชทาน ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ พระประธานวัดบุญยืน เป็นพระพุทธรูปประทับยืนปางเปิดโลก พระกรแนบลำตัว วัสดุปูนปั้นปิดทองสูง 5 เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2343 โดยเจ้าอัฏฐวรปัญโย เจ้าผู้ครองนครน่าน พระวิหาร ลักษณะก่ออิฐถือปูนแบบโบราณ โดยได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัย สังเกตได้จากลักษณะของเสาภายใน ที่มีลักษณะกลมใหญ่ทาสีแดง โคนเสาสูงจากพื้นประมาณ 1 เมตร มีลายปูนปั้นเป็นรูปเครือเถาวัลย์ และรูปสัตว์ในป่าหิมพานต์ อาทิครุฑ กินรี สิงห์ นรสิงห์ เสือ และอื่นๆ วัดบุญยืน เป็นวัดเก่าแก่มีอายุนับร้อยปี ตามตำนานกล่าวว่า สร้างขึ้นคู่กับสร้างเวียงป้อโดยพระยาป้อ เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆ ชื่อว่าวัดบุญนะ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งตลาดสดของวัด อำเภอเวียงสาในปัจจุบัน ต่อมาในรัชสมัยของเจ้าฟ้าอัฏฐวรปัญโย ได้เสด็จประพาสเวียงสา ทรงเห็นว่าวัดบุญนะคับแคบ ไม่อาจขยายให้กว้างขวางได้ จึงให้ย้ายวัดมาสร้างใหม่ทางด้านทิศเหนือ บนฝั่งขวาของลำน้ำน่าน เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2329 ซึ่งเป็นบริเวณที่มีป่าไม้สักที่สมบูรณ์ จึงใช้ไม้สักสร้างวิหาร กุฏิสงฆ์ รวมถึงศาสนวัตถุอื่นๆ และได้พระราชทานนามใหม่ว่า วัดป่าสักงาม ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2343 ได้โปรดเกล้าให้สร้างพระวิหาร และสร้างพระพุทธรูปประธานในวิหารปางประทับยืน จึงเปลี่ยนชื่อเรียกจากวัดป่าสักงาม เป็นวัดบุญยืน ตามลักษณะพระพุทธรูปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกปีในช่วงออกพรรษา วัดบุญยืนยังจัดให้มีการแข่งเรือยาวประเพณี ตาลก๋วยสลาก ทุกครั้งที่บ้านเมืองเกิดความไม่สงบ หรือเกิดภัยธรรมชาติในเมืองน่านคราใด เจ้าผู้ครองนครน่าน และประชาชนจะประกอบพิธีบวงสรวง สักการะพระธาตุเจดีย์วัดบุญยืน เพื่อให้เกิดขวัญกำลังใจต่อสู้กับภัยพิบัตินั้นๆ และสมัยที่ยังมีเจ้าผู้ครองนครน่านนั้น ได้มีการประกอบพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ในพระวิหารต่อหน้าพระพุทธปฏิมาปางประทับยืน องค์พระประธานตลอดมา พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370